ไม่รู้อะทุกคนเถอะตอนนี้ผมรีบหนีละ มันไม่ขึ้นมาใช่ไหม
Man, I still go, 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 go.
ก็ยังไม่เสร็จเลย
เออฮะเอาละก็สวัสดีครับทุกท่านที่ผมดับ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้มาได้กันชื่อว่าระหว่างในแบบของ Evade เหมือนเดิมนะ ในวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันต่อนะ ซึ่งไม่ได้เล่นเกมนี้มานานผมก็เลยมาเล่นนี้ต่อนะไป let's go เรามาเล่นเลย ยังไม่โหลด โอเคเราสตาร์ทแล้วทุกคนโอ้
Oh my God!
โหเสียงสองคนแมน
Bruh.
เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน ลาก่อนเพื่อน หนีก่อนเลย ไหนเอ็กบอร์ด ถือป้าตรงนี้ โอเคป้าเข้า ดูดิทุกคน
อยู่ไหนอะพี่วา
พี่อยู่ตรงนี้ไง
น้องวา
โอเค มาดิ มาดิ โอ้โห มันโดนทุกคน นี่ เรียบร้อย
Oh my God!
ไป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  โอ้โห มันดูมันจูครับทุกคน อ้าว เฮ้ย อะไร เออ พี่รู้
นี่ไง
ฮะ
มาดิ
อะไรเหรอ เออ พี่รู้ พี่รู้ ไม่ต้องอวด ไม่ต้องอวด โอเค นี่ผมก็เป็นสมาร์ทแพนนะทุกคน คือน้องผมชอบอวดอะไรไม่รู้อ่ะ ผมบอกเลยน่ารำคาญ เปิดเสียงก่อน โอ้ยน้องคนแมนว่ะ น้องคนแมนมันมาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามา ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
ไปยัง โอเค น่าจะไปแล้วล่ะ ไป
ระวัง
โอเค เสียงมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อย่า
เข้า
โอ้โห เสียง ว่าเสียงตอนนี้ต้องติดลิขสิทธิ์ทุกคนบอกก่อน ไม่รู้อะในที หนีแล้ว บ๊ายบาย
Run.
หนีแล้ว ว่า หา ที่ห้องขาวเนี่ยโอ้โห ห้องขาวเลยทุกคน อยู่ห้องขาวเอารอดโอเครอดอยู่ตอนนี้ รอดแล้วไป มาเลยครับมาไปแล้วกันตาย
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
ผมไม่ได้ตายเลยหรือว่าผมเข้ามาก่อนทุกคน 2 1มาเลยต่อดาวสตาร์นะทุกคนนี้ยังไม่มีโบนัสอะไรที่ว่า
มีคนใช้ของคอด้วย
คือดูอะไร เออพี่ดู กัน อะไรมารอบนี้ อะไรมารอบนี้ครับทุกคน โอ้ยมีไอ้ทีนี้ เข้าไปห้องในเองห้องในไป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  นี้โอเคเข้าไปแล้วโอเคตอนนี้ เรียบร้อย เฮ้ยห้อง เรียบร้อย
Hold up. Ain't you Nathaniel B? What is it? You can't handle me. Hold up. Ain't you?
ไปแล้วไป นี่ ก่อน เร็ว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  รอด เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว โอเค นี่ขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตผม
Thank you.
นี่มา ไป เกิดอะไร โอเคมาแล้วเฮ้ยนี่
Run.
ก่อนนะไป โอเคช่วยชีวิตไปน่าจะมีคนส่งโอเคเรียบร้อย อะไรเมื่อกี้โอเคไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว แล้วโอเคตอนนี้อ้าวตาย บ๊ายบาย
Hold up. Ain't you Nathaniel B?
โอ้โห
You can't handle me.
กันหมดเลย
Hold up. Ain't you Nathaniel B?
เฮ้ยชมไม่เปิดโอ้
Hold up. Ain't you Nathaniel B? What is it? You can't handle me.
กดคิวไม่ติดอะทุก คน
Hold up. Ain't you Nathaniel B?
ขอโทษด้วย
What is it? You can't handle me.
ผิดเอง
Hold up.
หนีหนีหนี โอเคไป
Hold up.
คนหนึ่งละ หนีโอ้มีคนหนึ่งโอ้มีแค่คนหนึ่งเดียวเองโอ้โห วิ่งสิครับรออะไรพี่น้องไป โอเคตอนนี้หมดเวลาเรียบร้อยดูดิว่าผมรอดไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนดูดิ อ่ะอ๋อโอเคลืมว่าผมตาย แต่มันไม่ได้อะไรดูดิ
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
เอ๊ะ ให้เจ้านี่มาเลยนะ ไอ้เรดิโอมามันไว้ทำอะไร เขาได้นี่เรดิโอโอ้โห มาแล้วรีบปล่อย ไม่ก็ทำอะไรไม่รู้อะช่างมันเถอะตอนนี้ผมรีบหนีละ มันขึ้นมาใช่ไหมโอ้โห มาแล้วมันขึ้นแล้ว
Hey, chillax.
เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยยังรอดอ่ะ
Hey,
รอดมาเรียบร้อยคนโดน
chillax.
หนีหนีหนี เร็วหนีหนี
Hey, chillax.
เพื่อเรียบร้อยโอ้โหไปอย่างเร็วมากทุกคน
No, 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 no.
โอ้ยแล้วจะมี
Not just like the rest of you.
มา เอ้าโหนี่แสบมาก ดัก
I'm the real hero.
เยอะยากมาก โอเคผมก็ตาย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ลากลาก
The rest of you.
เรียบร้อย
เราก็ไปด้วย
เร็วช่วยด้วย ช่วยด้วย
Chillax. No, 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 no. Nice. Hey,
โอ้ยโห
chillax.
ตายกันหมด
Hey, chillax.
เหลือแค่2 คนทุกคน
You're not.
เฮ้ย
Hey, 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 don't. No, hey, no, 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 no.
ว่า เดี๋ยวนึงนะ
Nice.
โอเคมา
เร็วเร็วเร็ว แล้วนี่
ไปมาเฮ้ยเดี๋ยว หนีก่อนเลยหนีก่อนเลย
I don't make
ไปแล้ว
mistakes. I'm not just like the rest of you.
ทำแบบนี้เลยเหรอ
ยังไม่มาใช่ไหม
Hey,
วิ่งเลย
chillax. Smarter.
เรียบร้อย
Better. I am better.
โอ้ยเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
เราต้องไปทางเนี้ย
กดคิวไม่ติดว่ะ โอเคไปแล้ว โอเคไป โอเคหนี อ้าวตาย
เอาอีกแล้วอ่ะ
อ้าว
I'm the real hero.
ชนะได้หรือยังเนี่ยฮะ
ตอนนี้เรา ชีวิตคนอื่นแล้ว
เฮ้ยขามันกระลุกกระดิกด้วย
Hey, chillax.
ชีวิตซะ
ตัวเนี้ย
ตอนนี้เราช่วยชีวิตคนอื่นแล้ว ไม่ดาวนะแต่ว่ามีคนตายเยอะเยอะมากโอ้โห มาแล้วสิมาดิมาเข้ามาครับ หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว โอเคตายตอนนี้ ผมว่าคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจ้า